เปิดตำนาน ตโย ยาติ มาตาปิตุ ร่มเงาแห่งบิดามารดา ย่อมอำนวยความสุขให้ได้ เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตายได้เล่าว่า ตอนที่ผมเป็นเด็กในช่วงก่อนปีใหม่ จะเป็นวันของการรวมญาติทั้งตระกูลที่บ้านของคุณปู่ ในช่วงเวลานี้ที่ผมกับลูกพี่ลูกน้องที่อาศัยอยู่ทั่วประเทศ จะได้พบกันและพากันออกไปวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน ในขณะที่กลุ่มผู้ใหญ่พากันสังสรรค์พูดคุยกันอยู่ในบ้าน ผมจำได้ดีว่าบริเวณหลังบ้านของคุณปู่มีโรงสีข้าวเก่าขนาดใหญ่ และเมื่อมารวมตัวกันเราก็จะมักไปเล่นกันแถวนั้น ทำให้เราจำทุกรายละเอียดได้ว่าแถวนั้นมีอะไรบ้าง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม พวกเราพบห้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ในโรงสีเก่า และประตูของห้องมันเปิดอยู่ พวกเราเลยพากันเข้าไปดู ข้างในนั้นมีโซฟาเก่า ทีวีเก่าที่ยังใช้งานได้ ด้วยความเป็นเด็กเราเลยเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าฐานทัพลับ เพราะมันห่างไกลจากสายตาของผู้ใหญ่ วันนั้นทั้งวันพวกเราใช้เวลาอยู่ในฐานทัพลับแห่งนี้ นอนเล่นบนโซฟา เปิดทีวีเก่าที่สัญญาณและภาพไม่ค่อยดีนัก จนกระทั่งท้องฟ้าเริ่มมืดจึงได้กลับไปที่บ้านคุณปู่ พร้อมกับสัญญาว่าพรุ่งนี้จะมาเล่นที่นี่กันใหม่ ช่วงสายของวันต่อมา พวกเราพากันมาที่ฐานทัพลับอีก แต่เมื่อมาถึงกลับต้องพากันประหลาดใจ เพราะห้องนั้นและประตูหายไปแล้ว หายไปเหมือนกับมันไม่เคยมีมาก่อน สมาชิกคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความงุนงงว่า
ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่ามีห้องอยู่ตรงนี้
ทุกคนพยักหน้า แต่ไม่เคยมีใครเข้าใจว่าฐานทัพลับของพวกเรามันหายไปไหน